สำหรับช่วงตอบปัญหาวันนี้มีคำถามว่า มนุษย์มีส่วนที่เสมอและส่วนที่แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานอย่างไร เรื่องนี้เราไปฟังคำตอบจากท่านพระพรหมบัณฑิตกันได้เลยค่ะ
ธรรมะที่พระเจ้าได้สอนนั้น เป็นการยกระดับจิตวิญญาณของมนุษย์ มนุษย์มีปัญญาจึงต่างจากสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์มีปัญญา จึงค้นพบธรรมะ ดังภาษิตที่ว่าการกินการนอนการสืบพันธุ์และการกลัวภัย สี่อย่างนี้มีเสมอกันในมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ธรรมะเท่านั้นที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้น ธรรมะจึงทำให้มนุษย์เป็นผู้มีจิตใจสูง พระพุทธศาสนาให้ความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ว่าพัฒนาให้สูงกว่าสัตว์ทั้งหลายได้ ด้วยกระบวนการ เรียกว่าในอริยสัจสี่นั่นแหละโดยเฉพาะข้อสุดท้ายคือมรรค มรรคมีองค์แปดนั้นสรุปเป็นไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา โดยใช้กระบวนการศีลสมาธิปัญญาขัดเกลา มนุษย์เนี่ยทำให้เป็นสัตว์ประเสริฐ และโดยกระบวนการอริยสัจนี้เอง ที่ทำให้ชาวโลกได้เห็นว่า ปัญหาหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่มาจากการดลบันดาลของอำนาจเหนือธรรมชาติ ปัญหานี่แหละเกิดจาก ในระบบธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ระบบธรรมชาติของโลกสร้างขึ้นเช่น น้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหว มันก็มีเหตุมีปัจจัยเป็นที่มาที่เตือนกันได้แก้กันได้ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยระบบปัญญาของมนุษย์ก็แก้ไขได้ด้วยมนุษย์ ด้วยปัญญาของมนุษย์ ในขณะที่ปัญหาสังคม อันมนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกัน ไม่ใช่มีอำนาจอะไรมาดลบันดาล มนุษย์สร้างปัญหาให้กับสังคมให้กับธรรมชาติแวดล้อม ไม่ใช่พรหมลิขิตหรือเทพลิขิต ให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องรับผิดชอบ เมื่อมนุษย์สร้างปัญหาก็คือเช่นสงคราม มนุษย์ต้องหาทางออกยุติสงครามคือสร้างสันติภาพของโลกด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เราแก้ไม่ได้มนุษย์นี่แหละ ทำได้หมด เพราะอะไรเพราะมนุษย์สร้างปัญหาเอง มนุษย์ก็จะต้องหาวิธี แก้ปัญหา นี่คือความเป็นมนุษยนิยมของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเราคือความทุกข์ของเรา เราต้องรับผิดชอบ โดยที่เรามีกรรมคือการกระทำด้วยจิตเจตนาดีหรือไม่ดีก็ตาม เราต้องรับผิดชอบในการแก้ปัญหาของชีวิต ไม่ได้ปล่อยไปตามบุญตามกรรม เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนาจึงสอนให้มนุษย์เชื่อมั่นในศักยภาพในความสามารถที่เรามี และให้พัฒนาจนถึงจุดสูงสุดคือเป็นพระพุทธเจ้า ทันโตเศโถมนุษย์เสสุเนี่ยผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเนี่ยนะ ประเสริฐสุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเหมือนกับดอกบัวในวันวิสาขบูชาเราบูชากันด้วยดอกบัวเนี่ย พระพุทธเจ้าก็คือมนุษย์ธรรมดาที่เกิดขึ้นในโลก แล้วก็ พัฒนาจิตใจจนโผล่พ้น โลกธรรมคือปัญหา ในที่สุดพระองค์ก็จึงเป็นพุทธะ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าดอกบัวโผล่พ้นน้ำไม่แปดเปื้อนน้ำ ฉันใด เราตถาคตเกิดในโลก และไม่แปดเปื้อนด้วยโลกธรรมฉันนั้นเราเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพุทธะ พระองค์สอนเรื่อง ความสามารถของมนุษย์ในการพัฒนาตนเองแล้ว คำสอนของพระองค์มีผลต่ออารยธรรมของโลก โดยเฉพาะ ในอินเดียสมัยพระพุทธเจ้า ศาสนาพราหมณ์ที่สอนให้คนล้างบาปด้วยการโดดในแม่น้ำคงคาเนี่ย ไม่สอนเรื่องกรรมเนี่ยต้องเปลี่ยนกระบวนการ หันมาสอนเรื่องกรรมกันขึ้นมา ในศาสนาพราหมณ์ที่สอนเรื่องการฆ่าสัตว์บูชายัญ ยุติไม่ยุติ ก็อาศัยคำสอนพุทธศาสนานี่แหละ ไปกระตุ้นเตือนให้คนอินเดีย เลิกฆ่าสัตว์โดยเฉพาะพระเจ้าอโศกมหาราช นับถือพระพุทธศาสนา ทรงประกาศอภัยทานแก่สัตว์ทั้งหลายจนเป็นเหตุให้คนอินเดียในปัจจุบันเนี่ยซึ่งมี หนึ่งพันสองร้อย ล้าน หนึ่งพันสามร้อย ล้านเนี่ยครึ่งประเทศเป็นมังสวิรัติ เมื่อถามคนอินเดียทุกวันนี้ว่าทำไมจึงเป็นมังสวิรัติทั้งทั้งที่ศาสนาพราหมณ์ที่เขานับถือในปัจจุบันสอนให้ฆ่าสัตว์บูชายัญเขาก็ตอบว่าเพราะอิทธิพลของพระเจ้าอโศก ซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวพุทธสอนให้มีอภัยทาน ทั่วโลก ได้รับปฏิกิริยาจะโดยตรงโดยอ้อมจากพุทธศาสนาเหล่านี้อย่างนี้เนี่ยขัดเกลา ทำให้เกิดสันติ พระเจ้าอโศกมหาราชเปลี่ยน จากการเอาชนะด้วยสงครามวิชัย ยึดอำนาจด้วยสงคราม เป็นธรรมวิชัยเอาชนะโดยธรรมะ โดยการผูกไมตรี และก็เป็นอิทธิพลอันนี้แหละทำให้เกิดนโยบายทางการทูตนโยบายในการคบหากันสร้างสันติภาพให้กับโลกนี้ พระพุทธศาสนาในสายตาของชาวโลกจึงเป็นศาสนาแห่งสันติภาพ เพราะว่าคำสอนของพุทธศาสนานั้นสอนให้มีสันติภาพภายในจิตใจของคนเรานัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบภายในจิตใจไม่มี และยังสอนให้อยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างมีสันติโดยมีศีลเช่นศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้น และยังสอนให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติแวดล้อมอย่างสันติ พระพุทธศาสนาไม่เคยมีคำสอนใด ให้ ก่อสงครามเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าประกาศในโอวาทปาติโมกข์เลยว่าอนุปวาโทอนุปคาโตอย่าไปว่าร้ายกันอย่าไปเข่นฆ่ากันแม้กระทั่งในการประกาศพระศาสนา โลกนี้ได้รับอิทธิพลคำสอนแห่งสันติจากพระพุทธศาสนาทำให้เป็นอู่อารยธรรมที่งดงามทำให้องค์การสหประชาชาติต้องมาประกาศยกย่อง วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก เราชาวพุทธควรจะภาคภูมิใจ และช่วยกันกะตะเวทีคือประกาศ เกียรติคุณของพระพุทธเจ้าด้วยการนำเอาคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติให้สมกับเป็นสาวกแห่งพระพุทธเจ้าผู้ส่งเสริมสันติภาพหรือความสงบทั้งภายในใจและในโลกนี้นั่นแหละปฏิบัติบูชานั่นแหละจึงจะเป็นการประกาศเกียรติคุณกตัญญูกตเวทีที่ทรงคุณค่ายิ่ง
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ